สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาทำคลิปสั้นๆกันนะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อย่าไปคิดเยอะคิดมากดูยังมีสติ หัวข้อวันนี้ คนรักเก่าที่ทิ้งเราไป คนรักเก่าผัวเก่าแฟนเก่า อะไรที่เป็นเก่าๆเขาคิดถึงเขานึกเสียดายเราบ้างไหมนะคนรักเก่าที่ทิ้งเราไปเขานึกเสียดายเราบ้างไหมยายขออนุญาตจับให้แก้วหกใบนะคะ อืมสิบถ้วย ว้าว คิดถึงนะนี่สิบถ้วยจับขึ้นมาใบแรกก็สิบถ้วยเลยนะคะ คนรักเก่าคนที่เราคิดถึงคนที่เรานึกถึงนี่เขาเสียดายบ้างไหม <coughs> เขาเสียดายเรานะคะ นึกเสียดายทำอะไรไปตอนนั้นทำไมคิดเยอะคิดมากจังเลย เสียดายวันเวลาที่อยู่ร่วมกันนะคิดฮอดคิดถึง อยากกลับมา The Sun ว้าว มันจะได้เลิกกันไหมนี่ The Sun นะคะ <coughs> คนคนนี้คนที่เคยสร้างครอบครัวมาด้วยกัน คนที่อยู่ด้วยกัน คนที่คิดถึงคิดฮอดกันนะคะ หลายท่านหลายคน <coughs> เลิกลากันไปจบด้วยกันไปด้วยเหตุอันใดไม่รู้นะคะทำให้เศร้าทำให้เหงานะคะ Five of Cups ห้าถ้วยนะคะ ตอนที่มีปัญหาตอนที่มีประเด็นตอนที่เลิกกันไปเราก็อาการหนักอยู่นะ เศร้าเหงาซึมไม่มีอะไรจะทำโน่นทำนี่ไม่มีกระจิตกระใจ เหนื่อยเบื่อเซ็ง อืม เป็นหนักอยู่นะ ตอนที่เลิกกันไป <coughs> หลายท่านหลายคน เลิกกันไปแต่ยังคิดถึงยังตัดกันไม่ขาดนะลักษณะถ้วยดูดิ ถ้วยมันล้มไปสามใบ แต่มันก็ยังมีอีกสอง ถึงยังไงเขาก็คือคนที่อยู่ในใจ ถึงยังไงคนคนนั้นก็ทำให้เราคิดฮอดคิดถึงยังมีอิทธิพลต่อใจเราอยู่นะ The Strength บางครั้งบางทีเราก็คิดว่าเราเข้มแข็งเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง Healing ตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วน่าจะดีขึ้นนะคะ จะอยู่แบบสบายๆเข้มแข็งนะคะ ไม่คิดอะไรไม่คิดเยอะคิดมากทำใจได้แล้วว่างั้นเถอะ แต่ในใจก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ หลายท่านหลายคนไฮโลแพน <coughs> หลายท่านหลายคน <coughs> ไปบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ต่างๆ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่มูรติหรือว่า <coughs> ท้าวเวสสุวรรณอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะที่เป็น <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายท่านหลายคน ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้คนรักเก่าคนคนนี้กลับมาให้คนคนนี้เขาคิดฮอดคิดถึง หลายท่านหลายคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคนรักเก่า เขานึกเสียดายเราบ้างไหม เขานึกเสียดายเรา เขาเสียดายเรามากเลยนะ The Magician ว้าว <coughs> ไพ่ออกมาสวยนะ <laughs> กับคำถามนี้ กับหัวข้อนี้ คนรักเก่าเขานึกเสียดายเราบ้างไหม เขาคิดอะไรอยู่ นึกเสียดาย เขาเสียดายมาก เขาอยากกลับมานะคะ The Magician ดูดิ The Magician กำลังวางแผนอะไรในหัวอยู่นี่นะคะ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงเศร้าๆเหงาๆซึมๆ คนรักเก่าผัวเก่าคนเก่าที่ทิ้งเราไป เขานึกถึงเราบ้างไหม เขาคิดอะไรอยู่ คิดถึงนะคะกำลังวางแผนกำลังคิดฮอดคิดถึงกำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ ตามหน้าไพ่ไพ่ออกมาดีมาก ใบแรกก็สิบถ้วย ใบที่สอง ตามมาด้วย The Sun คนที่ทำให้เราเสียใจ คนที่ทำให้เราเจ็บปวด <coughs> คนคนนี้ คนที่เราทำใจแล้วว่าจะอยู่ได้ ว่าจะไม่พูดไม่คุยก็ได้ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ยังไงคนคนนี้กับเรายังจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยกันเด้อ ยังมีโอกาสกลับมาพูดมาคุยกัน ยังไม่จบยังไม่ตัดขาดกัน คนรักเก่าที่เราถามถึงนะคะ คนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีคนธาตุน้ำคนราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ หลายท่านหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กำลังรอคอยคนรักอยู่ คนรักเก่าที่เราถามถึงนี่คนรักเก่าผัวเก่าคนที่เคยคบคนที่เคยพูดคุยคุยจาเขานึกถึงเราบ้างไหม เขานึกถึงนะคะ และอยากจะกลับมาทำอะไรต่างๆให้มันดีขึ้น อย่าเสียใจไปเลยนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ